วันนี้เราจะพาทุกๆคนไปรู้จักกับมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ไปกันเลย เดี๋ยวแต่ก่อนที่เราจะไปพบปะสิ่งที่จรรโลงใจ ขอเล่าประวัติความเป็นมากันสักนิดนึง มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ได้พัฒนามาจากโรงเรียนฝึกหัดครูกสิกรรม ประจำมณฑลพายัพ สถาปนาขึ้นเมื่อพุทธศักราช 2467 และได้พัฒนาปรับเปลี่ยนสถาบันมาเป็นระยะเวลากว่า 74 ปีมาแล้ว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ลงพระปรมาภิไธยในพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยราชภัฏ พุทธศักราช 2547 เมื่อวันที่ 10 มิถุนายน อันมีผลให้สถาบันราชภัฏเปลี่ยนชื่อเป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏ ขอบคุณข้อมูลจาก www.cmru.ac.th หลังจากที่ทุกๆคนได้ฟังประวัติความเป็นมาของมหาวิทยาลัยกันไปอย่างคร่าวๆแล้ว ที่แรกที่เราจะพาไปรับชมเลยนะคะ ก็คือสำนักงานหอสมุด ไปกันเลย ห้องสมุดภายในมหาวิทยาลัยของเรานั้นจะมีทั้งหมด 8 ชั้น เราจะพากันไปดูภายในชั้น 1 เพลินโซน เป็นชั้นที่สามารถกินดื่มพูดคุยเสียงดังได้ มีบริการยืมคืนหนังสือ CMRU Library Space เป็นต้น ชั้นต่อไปที่เราจะพาแนะนำให้ไปรู้จัก นั่นก็คือชั้น 2 ถึงชั้น 4 ซุบซิบโซน มีห้องค้นคว้ากลุ่ม ห้องสมุดนิติศาสตร์ เราจะพาทุกๆคนไปดูบรรยากาศโดยรวมกัน ไปกันเลย และชั้นต่อไปที่เราจะแนะนำคือชั้น 5 และชั้น 6 Quiet Zone เป็นชั้นสำหรับอ่านค้นคว้าวิจัย มีศูนย์การเรียนรู้ตะวันออกกลาง ห้องสมุดล้านนา เป็นต้น และชั้นสุดท้ายที่เราจะพาไปรับชมกันคือชั้นที่ 7 Entertainment Zone มีมุมชมภาพยนตร์แบบกลุ่มและเดี่ยว มีภาพยนตร์หลากหลายแนวให้ท่านเลือกมากมายตามที่สนใจ และที่ต่อไปที่เราจะพาไปรับชมกันนะคะ ก็คือตึกคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี หรือคือตึกที่ 28 ภายในแผนที่ค่ะ ภายในตึกนี้มีทั้งหมด 4 ชั้น โดยทั้ง 4 ชั้นนั้น จะเป็นห้องปฏิบัติการแลบทั้ง 4 ชั้นเลยค่ะ โดยชั้นที่ 4 จะเป็นห้องปฏิบัติการของภาควิชาไบโอโลจี ชั้นที่ 3 จะเป็นภาควิชาเคมี และชั้นที่ 2 จะเป็นภาควิชาดาราศาสตร์และฟิสิกส์ค่ะ และตามมาติดๆด้วยตึกภาควิชาสาธารณสุขประกอบทั้งหมด 3 ชั้น โดยชั้นที่ 3 เป็นชั้นของห้องปฏิบัติการของวิชาไบโอโลจี ชั้นที่ 2 เป็นชั้นของห้องปฏิบัติการฟิสิกส์ และชั้นล่างสุด เป็นชั้นห้องปฏิบัติการพยาบาลของภาควิชาสาธารณสุขศาสตร์ และสถานที่สุดท้ายที่เราจะพาทุกๆท่านไปรู้จัก นั่นก็คือสหกรณ์ประจำมหาวิทยาลัยของเรานั่นเอง ซึ่งหลายๆท่านอาจจะยังไม่ทราบว่าภายในมหาวิทยาลัยของเรามีสหกรณ์ขนาดเล็กตั้งอยู่ เพราะว่าในแผนที่นั้นไม่ปรากฏสหกรณ์ ภายในสหกรณ์จำหน่ายขนมทานเล่นและน้ำเปล่าเป็นต้น หวังว่าทุกๆคนจะรู้จักสถานที่ภายในมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่มากขึ้น โดยเฉพาะเฟรชชี่ปีหนึ่งแบบเรา อย่าหลงในมอกันนะทุกคน